ตอนนี้ผมจะจบรายการแล้ว และจะเข้าร่วมประชุม และแต่งเนื้อเพลงด้วยกันครับ
Okay. I now. So maybe you want to it's talking or anything. 그 노래 공개가 제가 말한
เพลงนั้นจะปล่อยออกมาในวันที่ 11 กันยายน ที่ผมพูดถึง ในวันโชว์เคสครับ
<gasps> Space. <laughs> Space. Wow. Thank you. <laughs> 또한 저의 그런 콘셉트의 시작이
เป็นเพลงเพื่อทุกคนครับ และมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของโครงการของผมด้วย
Yes. Okay, so 그래서 제가
แล้วเวลาผมพูดอะไรกับทุกคน รู้สึกดีกันมั้ยครับ คำว่าอะไร
Example.
ยกตัวอย่างเช่น ฉันรักคุณ ฉันคิดถึงคุณ
Yeah, like this. So everyone tell me, side.
ใส่ความคิดเห็นที่คุณเพิ่งพูดไปลงไป
Yes. ทุกคนกินข้าวหรือยังคะทุกคนกินข้าวหรือยังคะ You like it? ทุกคนกินข้าวหรือยังคะ This like it? Are you ready? Okay. Are you ready? <laughs> My ฉันสวยที่สุด.
Oh my god.
ฉันไม่ได้รับยูนิสระเอวิสมานานมากเลยค่ะ ประทับใจมากเลยครับ
Oh my god. Maybe today off. Maybe today <laughs> off. Oh my god. That's เก่งมาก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  Yeah, yes. Don't worry. Oh my god. Oh my god, space, space. ว้าวดีใจดีใจดีใจ ว้าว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  Thank you, thank you. เอ่อ 문이 있어서 괜찮아요.
ทุกคนครับ แม้ว่าจะตกรอบด้วย 2 แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะมีทุกคนอยู่ ขอบคุณที่ปลอบใจกันแบบนี้นะครับ
Oh my god ดีใจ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 เก่งมากมากเก่งมากมากเก่งมากมาก Yes, face. Oh my god. Thank you จริงๆ Thank you จริงๆ Thank you ขอบคุณค่ะ Thank you and today MVP everyone thank you thank you so much ทุกคนฉันดีใจ <laughs> ฉันดีใจ Oh my god. <sighs> Thank you ทุกคน Thank you so much. Thank you.
Hi, Nando. Hi, hi. <laughs> Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, 진짜. 천재! 천재, what happened, 천재? 천재. <laughs> Wait, oh my god, I'm จริงๆ Oh, I'm now จริงๆดีใจทุกคน I'm now จริงๆจริงๆดีใจจริงๆดีใจฉันดีใจนี่อ๋อ Oh my god, oh my god.